ความสงบที่ไม่ต้องสร้าง ตอนที่หนึ่ง หยุดดิ้นในใจ แล้วความสงบจะเกิดเอง เราทุกคนล้วนอยากมีความสงบแต่ยิ่งพยายามจะสงบ ใจก็ยิ่งวุ่น ยิ่งพยายามจะหยุดคิด ความคิดก็ยิ่งไหลแรง ยิ่งอยากให้ชีวิตนิ่ง ชีวิตก็ยิ่งเคลื่อนไหวไม่หยุดเพราะความสงบที่แท้ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำให้เกิดแต่มันคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นเอง เมื่อใจหยุดดิ้นหยุดวิ่งหยุดอยาก เรามักตามหาความสงบในที่ผิดบางคนตามหาความสงบในสถานที่ คิดว่าเมื่อไปอยู่ในวัดอยู่ในป่าอยู่ในห้อง เงียบๆใจจะสงบแต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานที่กี่แห่งถ้าใจยังดิ้นความวุ่นวายก็ยังอยู่ เพราะต้นตอของความวุ่นวาย ไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่มันอยู่ใน ความไม่เข้าใจภายในใจเราเอง เมื่อยังอยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ ความสงบก็อยู่ไม่ได้ ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างแต่คือสิ่งที่ถูกบังอยู่ เหมือนสายน้ำใส ที่ถูกกวนให้ขุ่น น้ำใสอยู่แล้ว แต่เราไปปั่นมันเอง พอเราหยุดกวนน้ำก็กลับมาใสเอง ใจของเราก็เหมือนกัน แท้จริงแล้ว มันสงบอยู่แล้วแต่ความคิดความอยากความกลัวความคาดหวัง คือสิ่งที่ทำให้มันขุ่น เมื่อใจหยุดดิ้น ความสงบที่มีอยู่แล้วก็ปรากฏความพยายามที่จะสงบ คือการดิ้นรูปแบบหนึ่ง บางคนบังคับใจให้เงียบนั่งสมาธิด้วยความกังวลว่าเมื่อไหร่จะนิ่งสักที แต่ยิ่งอยากนิ่งใจก็ยิ่งตึง เพราะความอยาก แม้จะเป็นอยากดี ก็ยังคือความอยาก และความอยากทั้งหมด คือความไม่สงบ เมื่อเห็นว่าแม้แต่ความอยากสงบก็เป็นตัวขวาง เราจะค่อยๆคคลาย และเมื่อคลายใจก็เริ่มนิ่งอย่างเป็นธรรมชาติใจสงบไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เพราะไม่หลงในสิ่งที่เกิด คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าใจสงบเท่ากับไม่มีอารมณ์ ไม่มีความคิดไม่มีปัญหา แต่ความสงบแท้จริง อยู่ได้แม้มีสิ่งเหล่านั้น เพียงแต่ใจ ไม่หลงไปกับมัน เสียงยังมี แต่ใจไม่ถูกเสียงดึง ความคิดยังมา แต่ใจไม่จมในความคิด อารมณ์ยังเกิด แต่ใจไม่ถูกอารมณ์กลืน นั่นแหละคือความสงบที่ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องห้ามความคิด แค่รู้ว่าความคิดคือความคิด ในหนึ่งวัน ความคิดเกิดขึ้นนับพันครั้ง ถ้าเราพยายามหยุดทุกความคิด เราจะเหนื่อยยิ่งกว่าทำงานทั้งวัน แต่ถ้าเรารู้ว่า ความคิดก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดและดับ ใจจะไม่ต้องสู้กับมันอีก เหมือนดูเมฆลอยผ่านฟ้า ไม่ต้องไล่มันออก เพราะมันจะผ่านไปเองอยู่แล้ว เมื่อไม่ต่อสู้ ใจจะเริ่มพัก เรามักเหนื่อยจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แท้จริง เราเหนื่อยจากการต่อสู้กับสิ่งที่เกิดมากกว่า เราไม่เหนื่อยจากความคิด แต่เหนื่อยจากการอยากให้มันหาย เราไม่เหนื่อยจากความรู้สึก แต่เหนื่อยจากการพยายามเปลี่ยนมัน เมื่อใจหยุดสู้ หยุดดิ้น หยุดผลัก ความเงียบจะเกิดขึ้นเอง เงียบที่ไม่ต้องบังคับ และหนุ่มจนใจละลาย ความสงบแท้ไม่ได้อยู่ในความเงียบของเสียง แต่ในความเงียบของใจ ต่อให้เรานั่งในป่าที่เงียบที่สุด ถ้าใจยังมีเสียงความคิด ความกังวล เราก็ยังวุ่น แต่แม้จะอยู่ในตลาดที่เสียงดัง ถ้าใจเงียบ เข้าใจ เห็นชัด เราก็สงบได้ เพราะความสงบไม่เกี่ยวกับสถานที่ แต่มันอยู่ใน ความเข้าใจที่เห็นทุกสิ่งตามจริง หยุดสร้าง แค่เห็น เราไม่ต้องสร้างความสงบ แต่แค่ เห็น ความไม่สงบให้ชัด เห็นว่าความฟุ้งซ่านเกิดจากความอยาก เห็นว่าความกลัวเกิดจากการยึด เห็นว่าความเหนื่อย เกิดจากการฝืน เมื่อเห็นโดยไม่ตัดสิน ทุกอย่างจะคลายลงเอง เพราะสิ่งที่ถูกเห็นมันไม่อาจอยู่ได้ เมื่อใจยอมให้สิ่งทั้งหลายเป็นอย่างที่มันเป็น ใจจะสงบเอง ไม่ต้องเปลี่ยนความคิด ไม่ต้องจัดการอารมณ์ ไม่ต้องสู้กับความรู้สึก เพียงแค่รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของมันที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป และเมื่อใจ ยอมให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ ความสงบที่แท้จริงก็เกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย ก่อนหลับในคืนนี้ คืนนี้ อย่าพยายามสงบ อย่าพยายามไล่ความคิดออก แค่รู้ว่าความคิดกำลังเกิด แค่รู้ว่าร่างกายกำลังพัก แล้วหายใจเบาๆอย่างรู้ตัว รู้ว่าลมหายใจเข้า รู้ว่าลมหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเร่ง เพราะความสงบที่แท้ อยู่ในใจที่ยอมให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน พูดกับใจเบาๆว่า คืนนี้ฉันจะไม่พยายามสงบอีกต่อไป แต่จะปล่อยให้ความสงบเกิดขึ้นเอง แล้วปล่อยให้เสียงในใจค่อยๆเบา ปล่อยให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความนิ่ง เพราะในที่สุดความสงบไม่ได้มาจากการสร้าง แต่มันปรากฏเมื่อใจเข้าใจ ตอนที่สอง เมื่อเข้าใจ ใจก็สงบเอง เราเคยเข้าใจว่า ถ้าอยากสงบต้องนั่งนิ่งๆ ถ้าอยากสบาย ต้องไม่มีเรื่องให้คิด แต่ในที่สุด เราเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ได้มาจากการไม่มีสิ่งรบกวน แต่มันเกิดจากการเข้าใจสิ่งที่กำลังรบกวนอยู่ เพราะเมื่อเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตามจริง ใจจะไม่ต่อต้านมันอีก และเมื่อใจไม่ขัดขืน ความสงบก็เกิดขึ้นเอง ความเข้าใจคือ ประตูสู่ความสงบ ความสงบที่เกิดจากการบังคับ มีอายุสั้น แต่ความสงบที่เกิดจากความเข้าใจ อยู่ได้ยาวและมั่นคง เพราะเมื่อเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุ ทุกอารมณ์ที่แวะเข้ามา ล้วนมาจากเงื่อนไขเก่า ใจจะไม่ด่วนปฏิเสธ หรือผลักสิ่งใดออกไป ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างกำลังทำหน้าที่ของมัน เมื่อเห็นเหตุ ใจจะไม่หลงในผล ทุกความสุข ทุกความทุกข์ ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ มันมีเหตุของมันเสมอ สุข เพราะเราเคยสร้างเหตุให้สุข ทุกข์มา เพราะเราเคยสร้างเหตุให้ทุกข์ เมื่อใจเห็นตามเหตุ จะไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเอง แต่เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ เพราะธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีจากผล แต่มันสอนให้เราเข้าใจเหตุ และเมื่อเข้าใจเหตุ ผลใดๆ ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหว ความเข้าใจทำให้ใจหยุดดิ้น คนที่ไม่เข้าใจ จะพยายามจัดการทุกอย่าง อยากควบคุม อยากแก้ อยากให้เป็นอย่างใจ แต่คนที่เข้าใจ จะค่อยๆวาง เพราะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ก็คือผลของเหตุที่ผ่านมา ต่อให้ดิ้นเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนผลที่เกิดแล้วไม่ได้ ใจที่เห็นตรงนี้จะไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และพลังนั้นเองจะกลับกลายเป็นความสงบ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ บางคนกลัวการยอมรับ เพราะคิดว่ามันคือการปล่อยให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น แต่แท้จริง การยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจ เรายอมรับ ไม่ใช่เพราะชอบ แต่เพราะรู้ว่าทุกอย่างเกิดตามเหตุ และเมื่อรู้เหตุ ใจก็เริ่มสงบ เพราะไม่มีอะไรต้องโต้แย้งกับความจริงอีกต่อไป ความเข้าใจ เกิดจากการเห็นไม่ใช่การคิด ปัญญาที่แท้ไม่ได้มาจากการนั่งคิดว่า ทำไมฉันถึงทุกข์ แต่มันมาจากการ เห็นตรงๆว่าความทุกข์กำลังเกิดขึ้นเพราะอะไร เมื่อเห็นอย่างนั้นจริงๆ ใจ จะไม่ต้องหาคำตอบ เพราะการเห็นคือคำตอบ เห็นความอยาก แล้วเข้าใจว่ามันไม่เที่ยง เห็นความกลัว แล้วเข้าใจว่ามันเกิดจากการยึด เห็นความโกรธ แล้วเข้าใจว่ามันมาจากความไม่พอใจในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจคลาย และในความคลายนั้นเอง ความสงบเกิดขึ้น ใจที่เข้าใจ จะไม่ผลักสิ่งใดออกไป ความโกรธ ความกลัว ความเศร้า ไม่ต้องรีบกำจัด เพียงแค่เปิดใจดูมันอย่างอ่อนโยน เพราะอารมณ์เหล่านี้ไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มา บอกอะไรบางอย่างกับเรา ความโกรธมาบอกให้เราเห็นอัตตา ความเศร้า มาบอกให้เราเห็นความยึด ความกลัวมาบอกให้เราเห็นความไม่แน่นอนของชีวิต เมื่อเข้าใจว่าอารมณ์ทุกอย่างคือครู เราจะเริ่มขอบคุณมัน แทนที่จะผลักมันออกไป เมื่อเข้าใจ ความทุกข์ก็กลายเป็นครู ไม่มีทุกข์ใดเกิดขึ้นโดยไร้ประโยชน์ เพราะทุกข์คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันสอนเราว่า สิ่งใดที่เรายึดไว้ สิ่งนั้นทำให้เราทุกข์ สิ่งใดที่เราอยากให้คงอยู่ สิ่งนั้นจะทำให้เรากลัวจะสูญเสีย เมื่อใจเห็นเช่นนี้ จะไม่ต่อต้านความทุกข์อีก แต่จะเรียนรู้จากมันอย่างอ่อนโยน ความเข้าใจคือการยอมให้ธรรมชาติเป็นธรรมชาติ ใบไม้ร่วง เพราะถึงเวลา ฝนตก เพราะเมฆเต็ม ดอกไม้บาน เพราะเหตุพร้อม ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดอยู่ถาวร ใจที่เข้าใจ จะไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่ขัด มันจะเดินตามจังหวะของธรรมชาติ และในจังหวะนั้นเอง คือความสงบที่แท้จริง เมื่อเข้าใจ ใจจะเริ่มเบา เมื่อรู้ว่าไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่ง ใจจะเบา เมื่อรู้ว่าไม่มีใครต้องถูกหรือผิดตลอดเวลา ใจจะอ่อน เมื่อรู้ว่าแม้ความไม่เข้าใจ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ใจจะยอม ความเบาที่เกิดจากปัญญา คือความสงบที่ไม่ต้องฝืน ความสงบที่แท้ คือใจที่เข้าใจความไม่สงบ ไม่มีใครในโลกนี้จะสงบตลอดเวลา แม้พระพุทธองค์เองก็ผ่านความวุ่นวายของโลกมาเช่นกัน แต่ท่านสงบได้ เพราะท่านเข้าใจ ไม่ใช่เพราะท่านหนีจากสิ่งใด แต่เพราะเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุ แล้วก็ดับไปตามเหตุ ใจที่เข้าใจ จะไม่กลัวความไม่สงบอีกต่อไป เพราะรู้ว่าแม้มันมา มันก็ต้องไป ก่อนหลับในคืนนี้ คืนนี้ อย่าพยายามสงบ แค่รู้ว่าความสงบเกิดจากการเข้าใจ ไม่ใช่การสร้าง หลับตาเบาๆ รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องบังคับ เพราะแม้ในความคิดที่ยังไหลอยู่ แม้ในอารมณ์ที่ยังมาไป ก็มีธรรมะซ่อนอยู่ในนั้น พูดกับใจเบาๆว่า คืนนี้ฉันจะไม่หาความสงบอีกต่อไป แต่จะเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วให้ใจสงบเอง เพราะเมื่อเข้าใจ ใจก็สงบเองตอนที่สาม ใจที่สงบเพราะเข้าใจชีวิตในชีวิตของมนุษย์ไม่มีใครรอดพ้นจากความเปลี่ยนแปลง เราทุกคนต้องเจอทั้งความสุขและความทุกข์ต้องพบทั้งการเกิดและการดับต้องเผชิญกับสิ่งที่รักและสิ่งที่ไม่ชอบแต่ความแตกต่างระหว่างคนที่ ทุกข์มากกับสงบได้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เขาพบแต่อยู่ที่ วิธีที่เขาเข้าใจสิ่งนั้นชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราควบคุมแต่ต้องการให้เราเข้าใจ เรามักคิดว่า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ไม่มีปัญหาแต่ในความเป็นจริง ชีวิตไม่เคยว่างจากปัญหาเลยเมื่อหนึ่งเรื่องจบ อีกเรื่องก็เริ่ม เมื่อความสุขเกิดความทุกข์ก็รออยู่ใกล้ๆถ้าเรายังเชื่อว่าต้องจัดการทุกสิ่งให้เรียบร้อย เราจะเหนื่อยไม่รู้จบแต่เมื่อใจเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ต้องถูกควบคุมแต่ต้องถูกเข้าใจ เราจะเริ่มคลายเพราะเราไม่ได้เกิดมา เพื่อทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจแต่เพื่อเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรู้ตัวความเข้าใจทำให้ใจสงบแม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย บางครั้งความสงบไม่ได้หมายถึงความเงียบแต่คือ ความนิ่งในใจ แม้สิ่งรอบตัวจะเคลื่อนไหว ผู้ที่เข้าใจชีวิตไม่หนีเสียงของโลกแต่ฝังมันโดยไม่ถูกเสียงนั้นกลืน ไม่หนีความทุกข์แต่เห็นความทุกข์เป็นครูที่มาสอนให้เราเข้าใจตัวเอง และในความเข้าใจนั้นเอง ใจจะสงบ แม้ไม่มีอะไรสมบูรณ์ ชีวิตคือการเรียนรู้ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนมีบทเรียนของมันคนที่เจ็บปวดมากก็มีโอกาสเข้าใจมากคนที่สูญเสียมาก ก็มีโอกาสตื่นรู้มากถ้าเราเปิดใจให้ความทุกข์เป็นครูชีวิตจะกลายเป็นห้องเรียนของธรรมะ และเมื่อเรียนรู้ได้ ใจจะไม่หนีอีกต่อไป ยิ่งเข้าใจโลกยิ่งเข้าใจใจตัวเอง โลกภายนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนของใจ เมื่อเราเห็นความโลภของโลก เราจะเห็นความโลภในใจ เมื่อเห็นความกลัวของผู้คน เราจะเห็นความกลัวในตัวเอง เมื่อเห็นความโกรธความแข่งขันความเศร้าในสังคม เราก็จะเข้าใจว่า เราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน และเมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจะเริ่มมีเมตตาเพราะรู้ว่าไม่มีใครเลวร้ายโดยแท้ มีแต่คนที่ยังไม่เข้าใจตัวเองเท่านั้นเมื่อเห็นทุกคนด้วยความเข้าใจ ใจจะอ่อนโยน ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่เย็นชา แต่คือใจที่อ่อนโยน เพราะเข้าใจ เราเริ่มเห็นความโกรธของคนอื่น แล้วรู้ว่ามันมาจากความเจ็บ เราเห็นความแข็งของคนบางคน แล้วรู้ว่ามันคือเกราะที่ปกป้องความกลัว เราเห็นการกระทำของคนที่ทำร้ายเรา แล้วรู้ว่าเขาก็ทุกข์ในแบบของเขา เมื่อเข้าใจ ใจก็ให้อภัย เมื่อให้อภัย ใจก็สงบ เพราะความสงบที่แท้ไม่ได้เกิดจากการชนะใคร แต่เกิดจากการยอมรับว่าทุกคนต่างอยู่ในเส้นทางแห่งการเรียนรู้ ความเข้าใจทำให้เห็นความงามในความไม่สมบูรณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์ตลอดไป แต่สิ่งที่ไม่สมบูรณ์นั่นแหละคือความงามของชีวิต ความเศร้าที่จางลง สอนให้เรารู้จักความอบอุ่น ความผิดหวัง สอนให้เรารู้จักเมตตา ความสูญเสียสอนให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งที่ยังอยู่ เมื่อใจเห็นความงามในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ ใจจะหยุด เรียกร้องให้ชีวิตต้องเป็นอย่างใจ และเมื่อหยุดเรียกร้อง ใจก็สงบเอง ทุกสิ่งในชีวิตกำลังทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์อยู่แล้ว ฟ้าไม่ต้องสั่งให้สว่าง ดอกไม้ไม่ต้องสั่งให้บาน ลมไม่ต้องสั่งให้พัด ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน รวมถึงใจของเราด้วย เมื่อใจเศร้า มันก็แค่กำลังทำหน้าที่ของความเศร้า เมื่อใจดีใจ มันก็แค่กำลังทำหน้าที่ของความสุข เมื่อใจสงบ มันก็แค่กำลังเป็นใจที่เข้าใจความจริง ไม่มีอะไรต้องแก้ ไม่มีอะไรต้องรีบ เพียงแค่เห็นทุกสิ่งกำลังเป็นไปอย่างถูกต้องในแบบของมัน ผู้ที่เข้าใจชีวิตจะไม่รีบวิ่งตามอะไรอีก เมื่อก่อน เราอาจวิ่งตามความสุข กลัวความทุกข์ แสวงหาความสงบ หนีจากสิ่งที่ไม่ชอบ แต่เมื่อเข้าใจ เราจะไม่ต้องวิ่งอีกต่อไป เพราะสิ่งที่เราตามหาไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่มันอยู่ตรงนี้ในขณะนี้เอง เมื่อใจหยุดวิ่ง ความสงบก็ปรากฏ และเราจะรู้ว่าเราไม่เคยขาดอะไรเลย การเข้าใจชีวิตทำให้เรายอมรับความไม่แน่นอนอย่างสงบ ทุกสิ่งเปลี่ยนไม่มีอะไรคงอยู่ แม้แต่คนที่เรารักที่สุด แม้แต่ร่างกายที่เราหวงแหนที่สุด ล้วนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อใจยังหลง คิดว่าสิ่งเหล่านี้ถาวร เราจะกลัวการสูญเสีย แต่เมื่อใจเห็นความจริงว่า การเปลี่ยนคือธรรมชาติ ความกลัวจะค่อยๆคคลาย เหลือเพียงความสงบที่อ่อนโยน เมื่อใจเข้าใจความตาย ใจก็จะรู้จักการมีชีวิต เรามักกลัวความตาย เพราะเรายังไม่เข้าใจชีวิต แต่เมื่อเห็นว่าความตายไม่ใช่จุดจบ เพียงเป็นการเปลี่ยนรูปของธรรมชาติ ใจจะไม่กลัวอีกต่อไป เมื่อไม่กลัวตาย ใจก็จะเริ่มอยู่จริงๆ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับรอยยิ้ม อยู่กับคนที่รักอย่างรู้คุณค่าในขณะนี้ เพราะทุกลมหายใจเข้าออกคือชีวิตที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ความเข้าใจคือแสงสว่างที่ทำให้ใจสงบ ในความมืดของความไม่รู้ ใจจะดิ้น แต่เมื่อมีแสงแห่งปัญญา ความมืดนั้นก็หายไปเอง ปัญญาไม่ได้ทำให้เราหยุดทุกข์ในทันที แต่ทำให้เรารู้ว่า ทุกข์นี้เกิดอย่างไร และจะดับได้อย่างไร เมื่อเห็นตามเหตุ ใจจะไม่หลงในผล และนั่นคืออิสรภาพของผู้ที่เข้าใจชีวิต ใจที่สงบเพราะเข้าใจ คือใจที่ไม่ต้องพยายามจะสงบอีก ผู้ที่เข้าใจชีวิต ไม่ต้องหนีไปอยู่ที่เงียบ ไม่ต้องนั่งหลับตาทั้งวัน เพราะแม้อยู่กลางตลาดที่เสียงดัง เขาก็สงบได้ เพราะความสงบของเขา ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากใจที่เข้าใจสิ่งภายใน เมื่อเข้าใจ ความสงบจึงไม่ต้องสร้าง เพราะมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่เรามองข้ามมันไป ชีวิตที่เข้าใจแล้วจะเรียบง่ายและลึกซึ้ง เมื่อใจไม่ดิ้น สิ่งที่เคยซับซ้อนจะเรียบง่าย เมื่อใจไม่อยาก สิ่งที่เคยขาดจะดูพอดี เมื่อใจไม่ฝืน สิ่งที่เคยทุกข์จะกลายเป็นเรื่องเรียนรู้ และในความเรียบง่ายนั้น จะมีความลึกซึ้งบางอย่างเกิดขึ้นในใจ ลึกจนไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำพูด แต่ใจจะรู้เองว่า นี่แหละ ความสงบที่แท้จริง ก่อนหลับในคืนนี้ คืนนี้ ไม่ต้องคิดหาความสงบ ไม่ต้องพยายามไล่ความฟุ้งซ่าน เพียงแค่หายใจเข้าเบาๆ รู้ว่าร่างกายกำลังหายใจ หายใจออก รู้ว่าใจเริ่มคลาย ไม่ต้องตัดความคิด ไม่ต้องห้ามความรู้สึก เพราะแม้ในความคิด แม้ในความรู้สึก ก็มีธรรมะให้เรียนรู้ พูดกับใจเบาๆว่า คืนนี้ฉันจะไม่หนีชีวิตอีกต่อไป แต่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ แล้วปล่อยให้ใจค่อยๆสงบลง ไม่เพราะเราบังคับให้สงบ แต่เพราะใจ เข้าใจทุกสิ่งที่มันเป็น และในความเข้าใจนั้นเอง คือความสงบที่ไม่ต้องสร้าง